เดี๋ยวมาเจอกันนะครับ ระยะสั้นนะครับ อันนี้เป็นรถลูกค้ามาให้ทำนะครับ อันนี้กดหนึ่งครั้งนะครับ อ่า เป็นสัญญาณนะครับ กดครั้งที่สองเป็นสตาร์ทครับ อ่า แล้วก็เราก็ดับเครื่อง อ่า และเรากดค้างเนี่ย มันจะเป็นที่เราตามหารถเวลาเราไปจอดรถในตามห้างสรรพสินค้าแล้วหารถไม่เจอนะครับ กดค้างไว้ อ่า ถ้ากดหนึ่งครั้ง กด อ่า มันจะดังนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นล็อกรถ อ่า เวลา เวลาเราจอดรถไว้ในที่มุมอับนะครับ กลัวรถจะหาย อันนี้ผมวางกุญแจไว้ก่อนนะ อันนี้พรีเซนเตอร์ ตัวดำๆอ่ะ อันนี้เราก็มีคนมาขยับรถเราหรือมีคนจะมาขโมยรถเรา มันก็จะดังนะครับ อ่า อ่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเอามาสอนในระยะระยะสั้นนะครับ อ่ะ มาดูมาดูวิธีการเมื่อกี้นะครับ เมื่อเรากดล็อกใช่ไหมครับ คราวนี้มีคนจะมาเสียบกุญแจรถเรานะครับ เสียบกุญแจรถเรา มันจะไม่สามารถสตาร์ทได้นะครับ มันจะดังเลยนะครับ ต้องรีโมทของเราเท่านั้นนะครับ รีโมทของเราเท่านั้น ที่จะสามารถกดสตาร์ทได้นะครับถึงอ่า นะครับ เนี่ยมันก็จะเป็น เดี๋ยวนะครับ กดปิดแป๊บนึงอ่าคราวนี้เราถึงจะสตาร์ทได้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ น่าสนใจไหมครับ มาเรียนกับผมระยะสั้นนะครับ สารพัดช่างสีเกียรติครับผม ขอบคุณครับ